อัดฉีดรวมๆวันนี้เท่าไหร่ละ
ประมาณ700,000 800,000ได้
7-8 แสนจากทั้งหมดกี่ไฟต์
ประมาณ8ไฟครับ
8ไฟต์อัดฉีด7-8 แสนเหรอโอ้โหคุณรวยแล้วเนี่ย คุณจะครบล้านแล้วนะ7-8 แสนเนี่ยขาดอีก300,000เอาไฟต์นี่แล้วมั้ง
ครับ
เอาไฟต์นี่แล้วมั้ง
ไฟไหนอะไฟนี้
เอาไฟต์เนี่ยให้ได้ครบล้าน
ครับ
<laughs> เจอใครอะ
เจอกับตันทีมครับไปที่ได้อาชีพ220,000ครับ
วันนั้นที่รามเนินป่ะ
ครับ
วันนั้นชนะยังไงอะ
ต่อยหมัดครับพลิก
ต่อยหมัดพลิกมา
ครับ
ได้อัดฉีดเท่าไหร่นะ
220,000ครับ
220,000แล้วเที่ยวนี้เขาขอแก้มือ
ครับ
พิกัด112 ต่อ
กับร้อยสิ เขาต่อให้ปอนด์
เขาต่อให้ปอนด์หนึ่ง
ครับ
เอ้าทำไมเขาต่อเดฟปิดไปนี่หน่อยมือถืออะนะครับปุกข้างใน ซ้ายมือของผมอะ เขาให้แล้วพิกัดเท่าไหร่
เขา111ผม112ครับ
เขาให้แล้วเขา111 112แล้วคราวนี้
ไม่คราวที่แล้ว109เหมือนกัน
109เท่ากันเที่ยวนี้เขา111
ครับ ครับผม112
เรา 112ทำไมไปต่อให้เขา
ครับ
เอ้ยเขาทำไมเขาต่อให้เราอะเราเคยชนะเข้ามาเราเคย
เขา ไม่ทราบครับ
เขาแพ้เรามาไม่ใช่เหรอ
ครับ
112
ครับ
อยู่ที่เรา
ครับ
ทำกี่โลได้
4 โลได้
4โล ชอบไหมพิกัดนี้112
ก็ได้อยู่
เคยต่ำสุดเท่าไหร่
111
11ต่ำสุด
ครับ
เป็นไงบ้างไฟนี้ดูว่าวางเกมชกเหมือนเดิม
สไตล์เดิมครับ
สไตล์เดิม วันนั้นนอกต่อนอกเราดูช้ากว่าไหม
ช้ากว่า เราต้องมีลูกนำแล้วก็ มีหมัดให้เยอะกว่านี้ครับ
แสดงว่าไฟนี้ก็ลูกนำมีหมัดเปลี่ยนเกมมีแล้วก็เดินเบียดติด
ครับ ครับ
ไม่งั้นก็เหลี่ยมเขาจะจัดเนาะ
ใช่ครับ
มั่นอกมั่นใจ
มั่นใจครับ
ซ้อมกี่สัปดาห์ละ
จริงๆต่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วต่อยเพชรรัตนะแต่เพชรรัตนะไปต่อยเมื่อวันต่อยกับยอดเอกครับ
เท่ากับว่าเราก็ยืดเวลาการซ้อมมา
ครับ เดือนกว่า
แสดงว่านี่ไม่ได้ชกมาเดือนกว่าเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับวันที่1นะ
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K และก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ
มาตีนต่อ10 ตีน เฮ้ย ต่อเนื่องต่อเนื่องเร็ว เร็วตีน ไป มาตีน ฮึบ ลงไป มาคนเตะบังบึ้ม มามามา มาฮึบ เร็วเลยเร็วเลย ไหลมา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  พอจองอีซ้ายเลยพอจองอีซ้ายเลยปึ้ม เตะตัวมาเลย นิดนึง ก้าวมานิดพวกเขาเตะซ้าย ปึ้มก้าวมาเลย ปึ้ม อย่าไปโดนตีน มาจับตีน มา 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 ตีน มาจับตีน ฮึบ เร็วนะเร็ว สองสาม เอา มาต่อยที่เอา ยก ยกสามที่ มาตีน มา เอาตรงนี้สอง ต่อยข้าแบบนี้ก่อนเลยนะเอามา เอาหนึ่งสามได้ได้ได้ข้าเลยเอาหนึ่งสาม เอา เร็ว เร็วหนึ่งสี่สอง เร็วฮุบ เร็วฮุบ เร็ว เร็วนี่ มือมือมือ เอาโยกไปโยกดาว เร็วทำที่ ตีน เอาสองมือมือโยกไปโยกไปแล้วเลยเอาเจ็บพังปึ้มมาโยกนะ มา มาตีน มาตรงตีน มาถอย มาตีน บังปึ้มข้า นี่ได้ เรียกบังให้ดีเลยว่า ให้มันใจว่าตัวเองบังบังแน่น เอาบังอยู่ปุ๊บ เอาบัง ปึ้มปุ๊บบัง ลงเลย เอามาข้างนะ เอาไป เอา เอา เอามาปุ๊บ เอามาเอาไปไป ไป เอา ยิง